แกง
เก่งที่ผาย
ไหวด้วยนะ แต่ถามว่ามันจะไปไหน
บ้านมันอยู่ข้างบนเนี่ย เออมันก็หลุดรอดแมวมาตลอดนะไปละไปแล้วไปดูมันดูจุด
รู้แล้วเออเคย เล่นก่อนเล่นก่อนหมดแรง
มันรู้มีคนถ่ายมันอยู่ไงไปละไปละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่พี่หมดแรงเหมือนอะไรนะเหมือนไอ้ที่แบบ
ฮะ
เวลาเข้าค่ายอะ
ขอทหารเลย
ขึ้นนักข่าย
เออใช่เวลาเราจะต้องไต่ไอ้ด่านด่านผ่านด่าน
อะไรก็ว่าไป
ผ่านฐานฐานฐานเขาเรียกฐาน
ฐานฐาน ไหวไหมล่ะ ขนาดมันพุงใหญ่ๆกินอิ่มมาแล้วนะ
ถึงเวลากลับบ้าน
ไปแล้วไปแล้ว ถึงไหนแล้ว
นี่ถึงเลยกีตาร์มาแล้ว
สามเก้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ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 
ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะไปแล้ว
เหลี่ยมมันมีอยู่ นะ
เก่งชิบหาย
ไอ้เหี้ยเก้าสองเก้าข้ามไปสามสามช่องแล้วอ่ะ
เออเก่งจริง
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
แล้วก็ไม่รู้บ้านมันอยู่ไหนเนี่ยมันเดี๋ยวมันขึ้นไปปุ๊บมันก็หายไปเลยเนี่ย แมวก็มีนะแถวเนี้ยไอ้เหี้ยมันก็หลุดรอดแมวมา